ผู้บัญชาการทหารเรือลุยชายแดนจันตราด วินาทีนี้ไม่มีเรื่องไหนจะร้อนระอุเท่า เมื่อพลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ผู้บัญชาการทหารเรือนำทีมระดับบิ๊กเดินทางลงพื้นที่จุดเดือด ชายแดนไทยกัมพูชา ด้านจันทบุรีและตราด ในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเช็คความพร้อมและขีดเส้นตายในภารกิจปกป้องอธิปไตยของชาติ ภารกิจด่วนยกระดับความมั่นคง ท่านผบทรไม่ได้มาเล่น ๆ ท่านลุยตรงไปที่ฐานปฏิบัติการเนินผี กองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินบ้านท่าเส้น และชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ สาม ไม่เว้นแม้แต่หน่วยปฏิบัติการเกาะกูด เป้าหมายคือ รับทราบสถานการณ์ล่าสุด เตรียมแผนใช้กำลังทหารแบบเต็มรูปแบบหากจำเป็น ที่สำคัญกว่านั้นคือการจัดการขั้นเด็ดขาด ท่านลงไปตรวจสอบด้วยตัวเองเรื่องการรื้อทำลายสิ่งปลูกสร้าง กรณีบ้านสามหลังที่บ้านหนองรี ตำบลชำราก จังหวัดตราดที่ล้ำเข้ามา นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด ไม่มีการประนีประนอมในเรื่องอธิปไตย คำสั่งเด็ดสร้างรั้วถาวร เท่านั้นยังไม่พอ ผบทรยังเดินทางไปถึงหลักเขตที่ ห้าสิบสอง ถึง ห้าสิบเก้า อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี เพื่อสั่งการด้วยตัวเอง ให้เตรียมพื้นที่สร้างรั้วถาวรตามมติสภาความมั่นคงแห่งชาติ เป็นการยกระดับความมั่นคงชายแดนแบบไม่มีวันย้อนกลับ และปิดท้ายแบบสุดประทับใจ ท่านผบทรได้เยี่ยมบำรุงขวัญกำลังพลทุกนาย ทั้งทางบกและทางทะเลที่ยืนหยัดมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เกิดความตึงเครียด คำพูดของท่านชัดเจนเหมือนคำประกาศสิทธิ์ กองทัพเรือมีความพร้อมเต็มที่ในการพิทักษ์รักษาเอกราช และบูรณภาพแห่งดินแดน เราจะยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องประชาชนในทุกสถานการณ์ สุดยอดความเดือด นี่คือการตอกย้ำว่าอธิปไตยของชาติไม่มีวันยอมให้ใครล้ำเส้น คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับการลงพื้นที่และคำสั่งเด็ดขาดของผบทรในครั้งนี้ คอมเมนต์บอกเราด่วน ถูกใจเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตาม 28HB News ด่วนๆ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญแบบถึงใจถึงอารมณ์ที่นี่ที่เดียว